สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงทีเดียวครับ Gold Spot หรือทองคำตลาดโลกเนี่ยขึ้นไปทำ All Time High หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพของการพุ่งทะยานหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นพุ่งทะยานทำ All Time High หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้ภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังคงเป็นบวก ประกอบกับนักลงทุนยังเชื่อนะครับว่าแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐออกมามีทิศทางแข็งแกร่งหรืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี แต่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงหากเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับ ภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศเนี่ยมีสัญญาณของการขยับหรือมีสัญญาณของการปรับขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างไรก็ตามครับราคาทองคำเมื่อมีการขยับและปรับตัวขึ้นหลายๆรอบเลยเราพบว่าราคาเนี่ยจะมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวเพิ่มสูงขึ้นครับประกอบกับราคาทองคำถ้าดูจากกราฟจะพบว่า เข้าใกล้หรือว่าชนกรอบแนวต้านด้านบนของทิศทาง sideway up นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ทำให้อาจยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมา ประกอบกับค่าเงินบาทของไทยนะครับเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่า ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงต้นสัปดาห์ครับเราเห็นบาทต่อดอลลาร์ขึ้นไปแถวๆระดับ สามสิบหกบาท หกสิบ สตางค์ เจ็ดสิบ สตางค์นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นบาทต่อดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอยู่แถวๆระดับ สามสิบหกบาท สามสิบ สตางค์ครับภาพดังกล่าวถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ทองคำแท่งในประเทศอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างน้อยหรือถ้า Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศปรับตัวลงแล้วบาทมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าด้วยทองในประเทศอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาในระดับที่ค่อนข้างเยอะนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าทองในประเทศมีเอฟเฟกต์กับค่าเงินบาทค่อนข้างมากดังนั้นอาจจะต้องจับตาทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองใน ทั้ง Gold Spot แล้วก็ทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามในค่ำคืนนี้นะครับจะมีการเปิดเผยในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ประจำเดือนมีนาคมครับตัวเลข ซี พี ไอ ชุดดังกล่าวเนี่ยจะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดใช้ประกอบการพิจารณาในส่วนของการตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับซึ่งตลาดยังมีการคาดการณ์ว่าหากตัวเลขเงินเฟ้อหรือตัวเลข ซี พี ไอ มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือลดระดับลงมานะครับน่าจะทำให้เฟดยังคงปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ถึงสามครั้งครับแต่ถ้าเงินเฟ้อเทียบ year on year มีสัญญาณของการเร่งตัวหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันนักลงทุนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยจากสามครั้งเหลือสองครั้งและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนอาจจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเดือนกรกฎาคมครับภาพดังกล่าวอาจจะสร้างแรงขายกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยพอใกล้ที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเราจะเริ่มเห็นราคาทองคำเริ่มขยับหรือเริ่มปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับนอกจากนี้นะครับในคืนวันพุธนี้จะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีแล้วก็การเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเราเรียกกันว่า Fed Minute ซึ่งเป็นการประชุมประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับนักลงทุนหาสัญญาณครับว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดพันธบัตรซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนนะครับจะมีสัญญาณอย่างไรถ้าการประมูลพันธบัตรปรากฏว่าบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรลดระดับลงมาเรามองว่าดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็จะมีการลดระดับลงมาด้วยนะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำแต่ถ้าผลการประมูลปรากฏว่าในส่วนของตัวพันธบัตรไม่มีนักลงทุนต้องการถือครองเลยครับบอนด์ยิลด์หรืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมีสัญญาณของการไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนขยับขึ้นตามนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจะกลับมากดดันทองคำรวมทั้งอาจจะต้องจับตาดูรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครับว่าบ่งชี้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสามครั้งในปีนี้นะครับถ้าบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดคณะกรรมการเฟดและผู้ว่าการเฟดยังคงให้การสนับสนุนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยชัดเจนเลยนะครับสามครั้งในปีนี้ภาพดังกล่าวก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่จะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้แต่ถ้ารายงานการประชุมของเฟดนะครับมีสัญญาณการบ่งชี้เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ชัดเจนมากนักหรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้บ่งชี้ว่าจะลดดอกเบี้ยสูงถึงสามครั้งในปีนี้นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจ ว่าอาจจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยสูงถึงสามครั้งราคาทองคำก็อาจจะถูกขายหรือเกิดการพักฐานลงมาในช่วงสั้นได้เหมือนกันนะครับประกอบกับช่วงสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับจะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่อนข้างมากตลาดหุ้นตลาดทีเฟกจะปิดทำการในวันศุกร์นะครับและจะปิดยาวไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับก็จะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายในตลาดเงินเนี่ยก็มีปริมาณการซื้อขายที่เบาบางลงไปในช่วงวันหยุดยาวของไทยนะครับขณะที่วันนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงถึงสองโมงสิบห้านาทีนะครับเราจะทราบผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับ นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในครั้ง ถัดๆไปหรืออาจจะส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตนะครับถ้ามีสัญญาณหรือมีไซน์ดังกล่าวออกมาชัดเจนหรือมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเหนือความคาดหมายของตลาดนะครับปัจจัยและประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะกลับมาส่งผลให้บาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือมีโมเมนตัมของการขยับขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกกับทองในประเทศครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ยังไม่มีท่าทีหรือไม่ส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเลยนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยทำให้บาทแข็งค่าได้ต่อแล้วก็อาจจะกลับมากดดันในส่วนของทองคำในประเทศได้เหมือนกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้จับตาดูการหารือของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนายกเศรษฐาในฐานะประธานแล้วก็นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะมีการแถลงในส่วนของรายละเอียดโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับวงเงิน เอ่อ หนึ่งหมื่น บาทที่จะมีการแจกให้กับประชาชนซึ่งอาจจะต้องดูความชัดเจนครับว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าและมีไทม์ไลน์ว่าจะมีการแจกเงินเมื่อไหร่เงินที่จะนำมาแจกเนี่ยจะมาจากไหนเป็นการกู้ยืมเงินมาหรือใช้จากงบประมาณของรัฐบาลนะครับถ้าประเด็นดังกล่าวมีความชัดเจนออกมาก็จะเอฟเฟกต์หรือส่งผลต่อทิศทางโมเมนตัมของค่าเงินบาทแล้วก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำในประเทศเหมือนกันครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงถัดจากนี้ไปมีปัจจัยที่กลับเข้ามาส่งผลต่อ Gold Spot แล้วก็กลับมาส่งผลต่อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยในประเทศค่อนข้างมากนะครับดังนั้นจังหวะที่มีข่าวหรือมีปัจจัยเข้ามากระทบนักลงทุนถ้าจับจังหวะการซื้อขายทำกำไรดีๆก็จะสามารถทำกำไรจากการแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของราคาได้นะครับ วาย แอล จี ให้ในส่วนของแนวรับหรือโซนเข้าซื้อนะครับถ้าทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุด สองพันสามร้อยสามสิบหก สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรามองว่าเป็นแรงขายทำกำไรระยะสั้น เป็นลักษณะของการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาตามปกตินะครับ ก็ไม่น่าจะทำให้ภาพหรือทรงการปรับตัวขึ้นต่อของทองคำเสียไป ดังนั้นถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำเข้าซื้อ แต่เน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นเช่นเดิมนะครับ ให้แนวต้านในโซนระดับ สองพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าผ่านได้เนี่ยมองเป้าหมายถัดไปในโซน สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าราคาขยับและปรับตัวขึ้น ไม่มีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะครับ แนะนำเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายเยอะหน่อย เพราะกังวลเกี่ยวกับทิศทางหรือโมเมนตัมของเงินบาท ที่มีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งจะทำให้ทองในประเทศเนี่ยแม้ว่า Gold Spot จะนิ่งๆหรือทรงตัว แต่ถ้าค่าเงินบาทกลับมามีสัญญาณของการแข็งค่า หรือลดระดับลงมา ก็อาจจะทำให้ทองในประเทศมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีสัญญาณของการย่อตัวลงมาได้ ในกรณีของ Gold Spot ขยับหรือปรับตัวขึ้น แต่ถ้าบาทแข็งทองในประเทศก็จะไม่ขยับหรือปรับตัวขึ้น คล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอิทธิพลของบาทตอนนี้ที่มีความผันผวน และจะมีวันหยุดค่อนข้างมากในช่วงปลายสัปดาห์จนถึงต้นสัปดาห์หน้า ก็จะส่งผลต่อค่าเงินบาท แล้วก็จะส่งผลต่อราคาทองคำในประเทศค่อนข้างมากเช่นเดียวกันครับ ทางนี้แนวต้านที่เราประเมินเอาไว้นะครับสำหรับทองไทยประเมินไว้ในโซนระดับ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ ถ้าไม่ผ่านแบ่งขาย แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยประเมินว่าอาจจะเห็นใกล้ๆกับระดับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยประเมินไว้ในโซนระดับ สี่หมื่นสองร้อย ถึงระดับ สี่หมื่นกับหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยยังสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับ แต่ถ้าหลุด สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ใครที่มีกำไรอยู่อาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง ผมมองว่าอาจจะมีการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงไปของราคา ไปทดสอบแนวรับถัดไปในโซน สองพันสามร้อยห้า เหรียญถึง สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเป็นกรอบหรือจะเป็น channel ใหญ่ของทองคำในระยะกลาง ค่อยไปรอเข้าซื้อเมื่อราคาพักฐาน หรืออ่อนตัวเข้าใกล้แนวรับระดับดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าคิดเป็นทองไทยก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับระดับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าราคาจะลงได้ถึงระดับดังกล่าว ต้องหลุด สองพั พันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยทองก็อาจจะยังคงเคลื่อนไหวหรือมีโมเมนตัมเป็นบวกค่อนข้างมาก และก็อาจจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นต่อคล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมาเลยครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยอยากจะโกอินเตอร์หรือไปลงทุนทองคำในตลาด ซี เอ็ม อี นะครับ วาย แอล จี Bullion and Future มีการจับมือกับโปรแกรม Trading View สามารถซื้อขายทองคำผ่านโปรแกรมดังกล่าวได้ แล้วก็ดูกราฟราคาแบบเรียลไทม์ฟรีๆนะครับ ถ้านักลงทุนท่านใดสนใจอยากจะใช้โปรแกรมดังกล่าว ก็ติดต่อเข้ามาที่ วาย แอล จี Bullion and Future ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ